นักร้องทั้งหลายตื่นกันหรือยังตื่นขึ้นมาทำงานหน่อยเร็วมีงานให้ทำแล้วจ้ารีบออกมาร้องร้องนายกอนุทินให้ดูเป็นขวัญตาสักทีเมื่อวานนายกอนุทินยอมรับนะครับว่าไปหาโดนัลด์ทรัมป์ถึงเกาหลีใต้เพื่อไปเจรจาขอลดภาษีไปขอไม่พอนะครับดันบอกอีกว่าเนี่ยผมกำลังอ่านข่าวอยู่เขาบอกว่าถึงขนาดบอกว่าให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเห็นแก่หน้าคุณอนุทินบ้างเพราะที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยช่วยเหลือให้ความร่วมมือกับสหรัฐมาตลอดไปร้องหน่อยแบบนี้เนี่ยไทยไปขอร้องสหรัฐแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำให้เสื่อมเสียมาตุภูมิเกียรติภูมิเกียรติยศศักดิ์ศรีไหมแบบนี้จะทำยังไงตอนนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับเจรจาเรื่องกัมพูชาก็ใช้การวอนขอใช้การพูดคุยใช้การเจรจาแบบ win-win เท่กว่านี้ครับอันนั้นผู้หญิงไปเจรจากับกองทัพนะครับมันมีความรู้สึกว่ามีศักดิ์ศรีแต่อันนี้ชายชาติทหารแท้ชายชาตินายกแท้ไปอ้อนวอนคุกเข่าขอร้องเขาบอกให้เขาเห็นแก่หน้าผมว่าอันนี้ยิ่งกว่าสูญเสียมาตุภูมินะครับแล้วเหตุการณ์ก็ไม่เหมือนกันอันนั้นชายแดนเราคุยกันเรื่องเปิดด่านปิดด่านอันนี้ถึงขนาดไปวอนขอเรื่องภาษีทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นายกแพทองธารเนี่ยไปเจรจาขอลดภาษีมาอยู่แล้วและวิธีการในการขอลดภาษีเนี่ยเขาต้องคุยกันในแบบดุลการค้าธุรกิจแต่อันนี้บากหน้าของตัวเองไปขอร้องโดนัลด์ทรัมป์ครับแล้วก็ยอมรับออกมาเองนะครับในการสัมภาษณ์วันที่15พฤศจิกายนนะครับ พูดเองเออเองยอมรับเองแบบนี้ชัดไหมครับว่าทำให้เสื่อมเสียมาตุภูมิเกียรติภูมิศักดิ์ศรีประเทศชาติผิดไหมครับจริยธรรมแบบนี้ผิดไหมหรือว่าผิดเฉพาะนายกแพทองธารอันนี้ยิ่งกว่าเรียก Uncle Mother Father อีกนะครับเพราะอันนี้อาจจะถึงขั้น grandfather grandmother ครับเพราะบอกว่าเห็นแก่หน้าคือคำถามคือแล้วโดนัลด์ทรัมป์ก็จะเห็นแก่หน้าคุณอนุทินไหมอ่ะ เขาจะเห็นแก่หน้าใช่ไหมนี่คือต่อไปนี้เนี่ยต่อไปถ้าโดนัลด์ทรัมป์เพิ่มภาษีประเทศไหนเพิ่มภาษีประเทศไหนอยากได้การลดภาษีก็ไปอ้อนวอนบอกว่าเห็นแก่หน้าฉันเถอะจ้าไม่ต้องใช้ความรู้ความสามารถงั้นเอาผมไปเป็นนายกครับเดี๋ยวผมจะไปพนมมือไหว้โดนัลด์ทรัมป์ครับแล้วสวดสรพัญญาสรรเสริญอีกครึ่งชั่วโมงครับรบกวนลดภาษีลงหน่อยเห็นแก่แว่นผมก็ได้ นายกไม่ต้องมีความสามารถครับเน้นขอครับก็ไม่แปลกหรอกครับตลอดระยะเวลาน้ำท่วมน้ำแล้งฝนตกแผ่นดินไหวดินทรุดอะไรก็แล้วแต่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองและวิกฤตการณ์ทางภัยธรรมชาตินายกผมก็ไม่ทำอะไรครับใช้วิธีเดียวครับคือวิธีการขอครับน้ำท่วมก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับถนนทรุดก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทหารโดนกับระเบิดก็ไปร้องไห้งอแงขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับนี่ล่าสุดถึงขั้นขอภาษีกระโดนันทำผมว่าประเทศชาติมันจะไปกันใหญ่นะครับดังนั้นฝากนะจ๊ะฝากพนมมือยกมือไหว้นะจ๊ะพวกนักร้องทั้งหลายออกมาทำงานกันได้แล้วนะมาดูซิว่ารัฐบาลนี้เนี่ยอ่อนข้ออ่อนน้อมถ่อมตนประนดประน้อมหรือเปล่าเสื่อมเสียเกียรติภูมิมาตุภูมิหรือเปล่าศาลรัฐธรรมนูญทั้งหลายท่านออกมาเร็วกุ๊ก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 ศาลรัฐธรรมนูญทั้งหลายออกมาเร็วนะครับรีบมามีคำวินิจฉัยรีบมานั่งดูซิว่าท่านจะวินิจฉัยยังไงท่านจะวินิจฉัยออกไปแนวไหนหรือว่าประเทศไทยนี้แพทองธารผิดได้คนเดียวครับเรื่องจริยธรรมเนี่ยเศรษฐาผิดได้คนเดียวครับจริยธรรมอนุทินทำแบบนี้ไม่ผิดใช่ไหมครับ ผมนี่ไม่ได้จะถากถางนะครับ แต่เล่าสู่กันฟังครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ เห็นแก่หน้าผมเถอะ ไปขอลดภาษีแทนที่จะใช้ความรู้ความสามารถไปบอกเห็นแก่หน้าผมเถอะ นี่ผมจะบอกคุณอนุทินให้นะครับ ลองร้องไห้ดูครับเผื่อโดนัลด์ทรัมป์ก็จะชอบน้ำตาจระเข้